แต่ว่าฉันเอง คงถลำเกินไปจนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาห่วงใย
ต้องการเวลา
โอ้ เอ๊ะอะไรนะ
อย่าลืมว่ามีใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา
อ๋อ เอาใหม่ใหม่ใหม่ ลืมใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลา ให้กินข้าวเย็นกับเขา เพื่อโอบกอดเขาบ้างบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด โอ้ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับ ขอบคุณมากเลยครับ